มึงออกดูล่ะ
เอาละครับโอ้ มื้อนี้ได้แบงค์ร้อยมาครับ แบงค์ร้อย
เห็นมันบ่
รอเก้าครับ แบงค์ร้อยรอเก้า อืม เขาเจ้ามาฝากครับ มีคนเอามาฝาก โอ้ ดีๆ ขอบใจหลายๆลูกเอ้ย ลูกมาฝาก ลูกเห็นว่าพ่อมักสะสมก็เลยเอามาฝาก <laughs> นะครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากสะสมมาเอาครับ เด้อ มาเอาเด้อครับเด้อนี่ แชตมาเลย ปล่อยอยู่ครับ
ว่าตำหูมันบ่แซ่บบ่จ้ะ
ใบนี้ปล่อยห้าร้อยบาทครับมามามาผู้ใดสิเอาก็เอา
จ้อยบ่กินตำหูมัน
<laughs> เป็นนักสะสมทั้งหลายแหละ หายากนะครับซุมื้อบ่มีแล้วเด้อ อ่า มามามา นี่นะครับ แบงค์ร้อยรอเก้าครับ
อีกสองอาทิตย์ก็ได้กินแล้วจ้อย
หลังโรงเรียนเลิกว่าซั่นนะครับ เนี่ยหลังโรงเรียนเลิกครับเห็นบ่นี่
จ้อย
ครับ
อีกสองอาทิตย์ก็สิไข่เด้นี่
อันนี้เขาก็ตามหาอยู่ครับ เออ ซุมนักสะสมตามหาอยู่ นี่ครับแบงค์ร้อย ข้างหลังเป็น อืม
ถ้าเทียบกับจ้อยมันเมื่อก็จังเอาเมื่อฝากไม่ท้อง
เออ เขาเรียก เขาเจ้าว่า หลัง หลังโรงเรียนเลิกพะนะครับ นี่ผมก็บ่จักปานใดดอก เรื่องแบงก์นี่ก็ได้ นะครับ ส่ำนี้นะครับ